เอากะสวัสดีเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมเนาะเอาอากาศเย็นสบายดีนะครับผมแดดออกจักหน่อยนะครับผมมันกะอากาศหนาวก็เริ่มสิผ่านไปนะครับผมยามมื้อเว้นก็ฮ้อนนะครับผมอากาศเริ่มร้อนแดดก็แก่นะครับยามมื้อเช้าเนาะเอาผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานนะครับผม รักษาสุขภาพเด้อนะครับเดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับผมเดี๋ยวมันก็สิบ่สำบายนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็เฮาสิมาเบิ่งว่า เฮาได้จัดตัวใดไปแน่แล้วนะครับผมในเหล็กของเฮานะครับผมในสูตรเด่นตัวเด่นของเฮา นะครับผมในมื้อนี้เนาะสำหรับนะครับแอดได้จัดไปก็คือเลขบนนะครับผมเลขบนก็คือชุดนี้นะครับผมชุดนี้ละนะครับ15คู่นี่นะครับผม15คู่นี่ชุดนี้นะครับชุด15คู่ชุดเดิมๆนี่เลยนะครับผม15คู่ นะครับผมว่าภาษีว่าเอ้าอันจัดตัวใดไปก็คือบ่เว้าสู่ฟังแน่นะครับผมนี่จัดตัวนี้นะครับผมตัวนี้เพราะว่าได้จัดไปตะโดดแล้วนะครับผมตะหลายมือแล้วนะครับหลายมือตั้งแต่โอ้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละมั้งนะครับผมเนาะได้จัดไปนี่ตัวนี้นะครับ สำหรับแอดก็ได้จัดไปแล้วนะครับผมสำหรับเลขบนของเฮานะครับผมแต่ว่า เฮาก็จับตัวเด่นมานะครับผมเฮาจับตัวเด่นเฮาก็เอาไปนักนะครับผมเอาไปนักตัวเด่นนี่2คู่นี่นะครับผม นักก็มูจักน้อยแต่ว่าซื้อก็สิซื้อท่อๆกันนะครับอันนี้ก็สิซื้อท่อๆกันเบิดสุดโตนะครับ ก็สิจับมาเด่นประมาณจักนักก็มูจักน้อยเกินหมู่ไปนิดๆนะครับผมตัวนี้เนาะนี่สำหรับตัวเด่นของเฮานี่นะครับที่เฮาคัดเด่นออกมาแล้ว นะครับผมมันก็2คู่นี่เนาะ85กับ95นะครับผมเลขเด่น เพื่อนๆ <coughs> นะครับ ว่าเลขกัน เลขบนนี่เด่นเก้าเสว่าสั่นว่า มันบ่ได้เด่นเก้าเลยครับเด้อเลขเด่น เลขบนนะครับผม เพื่อนๆเนาะเพิ่นถามมาว่าเด่นเก้าสิเลขบนว่าสั่น เลขบนมันบ่ได้เด่นเก้าเลยครับผมเลขบนมันเด่นหาเด้อนะครับผมเลขบนเด่นหา นะครับเพราะว่าเลขหานี่ หลักหน่วยนะครับผม หลักหน่วยเนี่ยมันสิเด่นอยู่ เลขหานะครับเด่นหลักหน่วยคือ5ให้เด่นบน5นะครับบ่ได้เด่นบนเก้าได้นะครับผมเพื่อนเพื่อนเพิ่นก็ถามมานะครับผม อันส้มในบ้านเพิ่นก็ถามเพิ่นกันว่าเลขเด่นเก้าแต่ว่าซั่นบ่ได้เด่นเก้านะครับผมเลขบ่ได้เด่นเก้าเลขหลัก10นี่มันสิ6 7 8 9 0เนี่ยมันสิทอกันเลยเลขทอกันนะครับ เลขสิเด่นทอกันเลข10หลัก10นี่5โตนี่เด่นทอกัน แต่ว่าเลขหลักหน่วยนี่นะครับผมหลักหน่วยมันสิเด่นไปที่เลข5นะครับผมเพราะว่าเลข5มันส้นหลายสูตร นะครับเลข5ส้นหลายกอมูแล้วก็มาแรงกอมูก็คือเลข5ในหลักหน่วยนะครับให้เลยให้เป็นเด่น5นะครับผมหลักเลขบนเด่น5ที่หลักหน่วยหลัก10นี่บ่เด่นนะครับผมจักเสี่ยวตัวเด่นตัวเด่นทอกันเนาะ นะครับผม นี่นะครับหลักหน่วยเด่น5แต่ว่าหลักร้อยนี่เด่น2นะครับผมหลักร้อยเด่น2เด่น2ตัวเดียวตัวรองมันก็คือ8นะครับผม9 801นี่801เก้าบ่เด่นเด้เก้าบ่เด่นนะครับผมก็สิว่าเก้านี่ บ่เด่นนะเก้านะครับผมเก้าบ่เด่นเนาะ เฮาก็สิมาเทียบเบิ่งก็ได้นะครับผม เทียบเบิ่งก็ได้ ในที่เฮาจับเด่นนะครับนี่นะครับผม ตัวเฮาจับเด่นเนาะนี่ เฮาจับเด่นไปนี่เลข5นี่มันจะเด่นไปที่เลข5นี่ เลข4เนี่ยเฮาเขียนมาใส่ซื้อเพราะว่าสูตรมันเด่น4กับ5นะครับผม บ่แม่นเลขมันมา4กับ5นะสูตรเลขเด่นบนนะมา4กับ5แต่เลข4มันบ่เด่นนะครับผมเลข4มีตัวเดียวมี2ตัวนึงในสูตรนี่มีตัวหลักนี่แล้วก็สูตรที่5นี่มี2ตัวเท่านี้เลข4แต่เลข5มันมี1 2 3 4มี4สูตรครับผมมันก็เลยสิเด่นไปที่เลข5แต่ว่าเลขเด่นบนมันมา4กับ5นะครับผม มันเลยเด่นไปที่เลข5ตัวนี้มันเด่น9กับ0นะครับแต่ว่ามันก็เด่นกว่าหมู่นิดเดียวนะครับผม9กับ0นี่เด่นกว่าหมู่นิดเดียว นะครับ เด่นกว่าเพื่อนนิดเดียวเพราะว่าส้มนี่ก็มา3โตคนนี้นี่ อันนี้ก็เป็นร่องนิดเดียวนะครับผมสามารถที่มาได้คือกัน เลข5โตนี่สามารถได้มาเบิดคู่โตสามารถมีสิทธิ์มาได้เบิดคู่โตเพราะว่ามันเหลี่ยมกันนิดเดียวนึงมันบ่เกินกันหลายนะครับผม มันบ่เกินกันหลาย มันบ่คือตัวนี้นะครับผม บ่คือตัวนี้ เลข5เนี่ยมันก็เกินโมไปถึง2แต้มนะครับมีตัวแต้มลดตัวเดียวก็คือเลข3นะครับ4กับ1เนี่ยมันก็เทียบกันบ่ได้นะครับ4กับ2อย่างนี้มันก็ข้ามไป2แต้มแล้ว นะครับมันก็สิเป็นเด่นแห้ง นะครับรองลงมาก็คือเลข3นี่แหละ3กับ5นี่นะครับผมกับ7นี่3 5 7นี่3 2ตัวแต่ว่าเลข7เป็นเลขนอกสูตรนะครับผมเฮาสิบ่เอาก็ได้นะครับผมบ่เอาก็ได้ มันเป็นเลขนอกสูตรนะครับเพราะว่าหลัก10เฮามีเลข7อยู่แล้วนะครับผมหลัก10มีเลข7อยู่แล้ว นะครับเพื่อนๆเนาะบ่ได้เด่นเก้าเด้อ เลขบนบ่ได้เด่นเก้านะครับเด่น5นะครับผม5หลักหน่วยพร้อม นะครับถ้าสิจับเอาจริงๆเนี่ยนะครับผมถ้าสิจับเอาจริงๆก็คือ6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 5คู่พอเลยเพราะว่ามันเด่น5เฮาก็เอาโซนี่มาใส่หลัก10นี่ก็จบเลย5คู่นะครับผมเนาะ5คู่เท่านั้น นะครับแต่ว่าเฮาจับตามแต้มร่วมของเฮาแล้วเฮาจับออกมาแล้ว เสร็จละ เสร็จละแต้มร่วมอยู่เสร็จละนี่เฮาจับตามแต้มร่วมแล้ว เฮาจับตามแต้มร่วมแล้วมันสิได้แบบนี้นี่นะครับผมมันสิได้1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ จับตามแต้มร่วมสิได้8คู่นะครับจะได้8คู่ ตามแต้มร่วมสิได้8คู่นี่นะครับเลข เด่นบนเฮ้านะครับผม แต่มันเด่นหานี่นะครับผมเฮ้าเลขหานี่เลขหาก็คือหลักหน่วยนี่ ซุ่มจับแต้มออกมาแล้วนี่นะครับตัวใดมีเลขหาอยู่ท้ายนี่นะครับผมเฮาสิจับเป็นเลขเด่นทันทีเลยเลขหาอยู่ท้ายที่เขาแต้มก็มี8หากับ9หาเท่านั้นแต่ว่าเลขบ่ได้เด่นหาบ่ได้เด่นเก้าเลยครับเด่นหา เนาะเลขมันเด่นหานี่การอะไรติดหาเฮาสิเอานี่มันติดหา8หากับ9หามันติดหาเฮาเลยจับมาเป็นตัวเด่น นะครับเพราะว่าเลขมันเด่นหานะครับบ่ได้เด่นเก้าเนาะ เพื่อนเนาะแต่ว่าเก้าเนี่ยมันเป็นคู่แต้มซื่อๆนะครับผมแต้มมันเข้าแต้มก็เลยเป็น9หา ตัวนี้ก็เข้าแต้มก็เลยเป็น8หาที่จริงเลขหาเป็นตัวยืนนะครับผม เลข5เป็นตัวยืน นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ สำหรับเลขบนนะครับผมแอดได้จัดตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวที่เอาบิดให้เบิ่งจักหน่อยแต่ว่ามันเดี๋ยวเฮาสิปิดใบเนาะ เฮาสิปิดราคาไว้เพื่อนๆเนาะเฮาสิให้เห็นแต่ตัวเลขเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิเห็นแต่ตัวเลขนะครับ เฮาสิให้เห็นแต่ตัวเลขนะครับว่าแอดจัดนี่นะครับผมแอดจัดตัวนี้นะครับเฮาสิปิดราคาไว้เนาะเดี๋ยวมันสิผิดกฎเพิ่นมันสิปิดซองเฮาเด้นะครับผมเขาปิดไปหลายซองแล้วนะครับเนาะนี่นะครับผมสิให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ดอกนะครับผมปิดก็ปิดตัวเอาว่าเฮาบ่ให้มันผิดเพิ่นดอกนะครับผมเนาะเฮาบ่ผิดเพิ่นดอกเฮาสิเบิ่งซื่อว่าจัดตัวใดแน่นี่นะครับผมนี่เด้อนี่เด้อตัวนี้นี่นะครับ นี่ละ ที่แอดจัดนี่15คู่นี่เนาะนี่15คู่นี่นะครับนี่เด้อ15คู่นี่ นี่นะครับ15คู่นี่นะครับ นี่ตัวนี้เนาะ กับตัวนี้ละ กับตัวนี้ละนี่อันนี้ละ15คู่นี่ละนี่61 63 65นี่71 73 5แต่ว่าเขาที่เขียนมา61 71 81 91 01แม่นบ่ล่ะ เจ้าเมื่อเขาได้เขียนนะแม่นบ่นี่61 71 81 91 01เขาได้เขียนแล้วก็63 73 83 93นี่เขาได้เขียนแบบนี้03นี่แล้วก็65 75 85 95 05เขาได้เขียนแบบนี้ นะเขาเสียวหลักหน่วยมาหอยไปท้ายแล้วเขาเสียวหลักสิบมาไล่หลักสิบนะ5 6 7 8 9 0สินะ เขาบอกเขียนกับเฮาเด้เขาเขียนไปแปลกๆเนาะนี่เขาได้เขียนมาแบบนี้61 71 81 91 01เขาเขียนแบบนี้63 73 83 93 03เขาเขียนแบบนี้65 75 85 95 05เขาเขียนแบบนี้แต่เขาเขียนอะไรลงมาแบบนี้เนาะนี่ตามบินนี่เนาะนี่แอดจัดไปแล้วเลขบนเด้อนี่บนนะครับบนนี่เลขบน1 กุมภาพันธ์นี่1 กุมภาพันธ์ออกมานี่มันจะมีราคาอยู่นี่นะครับราคามันเขาปิดไว้เนาะ มันสิอุบิเหตุเขาเลยปิดไว้เนาะนะครับเพื่อนๆเนาะ บ่ให้มีคำว่าซื้อแล้วก็บ่ให้มีคำว่าขายนะครับผม นี่เนาะ นี่นะครับผม นี่เนาะนี่เด่นบน5นี่เขาเขียนให้นี่เด่นบน5นี่ตัวนี้ นะครับนี่เลขแอดฝันนี่นะครับนี่เลขฝันนะครับเลขฝันฝันเห็นโทรศัพท์เจ้าของนี่งวดนี่71นี่ครับผม Samsung A71 นี่เนาะนี่อันนี้1916นี่เลขโทรศัพท์นี่หมายเลขโทรศัพท์เด้อนี่เด้อ นะตัวท้ายมันน่ะ916 นี่ตัวท้ายมันอันนี้หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์ของแอดเนาะ นี่ตัวนี้นะครับผม โทรศัพท์มันมี2เบอร์บัดนี้ อันหนึงมันเป็นอีหยังล่ะ อีหยังเนาะตัวหนึ่งเนาะ อีกเบอร์หนึ่งมันเป็น158มันมี2เบอร์โทรศัพท์มันว่าง่ายซะไป นี่ เบอร์ที่หนึ่งเบอร์ที่หนึ่งนี่ เลขท้ายมัน158เบอร์ที่สองนี่916โทรศัพท์มี2เบอร์นี่มัน2ซิมเนาะ โทรศัพท์2ซิมเนาะ แล้วอันนี้เด้ว่าเนี่ยว่าซั่นว่าไม่หยังนี่ มันมีหลายเด้อันเขียนไว้คลอแคลนะมีความหมายนี่อันนี้เป็นเลขกากบาทเนาะ เฮาเทียบกากบาทเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าขนาดไหนมันตรงกันมันบ่ออกนำกัน นี่นะครับกากบาทนะซูมจักหน่อยนะ เอาซูมจักหน่อยนี่กากบาทนะนี่ กากบาทนี่นะครับงวดนี้ได้นี่นะงวดนี้งวดวันที่1กุมภาพันธ์นี่ถ้ามันตรงกันสิมันสิบ่ออกนำกันนี่จังสิบ่ออก73สิบ่ออก94จังสิออก85จังสิบ่ออก60สิบ่ออก652สิ61จังสิบ่ออกเพิ่นว่ามันบ่ออกนำกัน เพิ่นว่าว่าแต่ว่าเฮาว่าโอ้ย มันบ่แม่นดอก ไม่หาคิดตัวซั่นเด้บ่ค่าหยังซั่นเด้ มันบ่ได้เกี่ยวกับกากบาทเด้อ มันเกี่ยวกัน นะครับเอานี่ ออกมาแล้วเนาะ นี่อันนี้กากบาทสิดอกอันนี้เฮ็ดเบิ่งซื่อๆอันนี้เพิ่นสิว่าอีหยังเนาะขอรออยู่หั่นสิว่า มันอยู่ในจอก็เลยอธิบายให้เบิ่งนะครับผมให้มันสิบ่ได้สงสัยนะความหมายก็ได้ นี่อันนี้ก็คือเลขเด่นนะครับอันนี้หลักร้อยนี่หลักร้อยเด่น2 2 2 2 2 2 2นี่เด่น2เฮาเลยฟันไปที่258จะนี่ ตัวที่เฮาฟันเด่นให้เนาะ นี่นะครับ285นี่นี่285นี่นี่ตัวนี้เนาะนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่เอาสำหรับเลขล่างนะครับผมสำหรับเลขล่างเนาะ เลขล่างบานที่นี่นะครับเลขล่างนี่แอดจัดชุดนี่นะครับ แอดซื้อเลขหลายโตเด้วันนี้ซื้อเลขหลายโตอยู่นี่จัดชุดนี่เนาะนี่ชุดนี่20คู่นี่นี่20คู่ นะครับผม20คู่แล้วบ่พอบานนี่ บ่พอเด้ เลขล่างนี่นี่เอาวัตถุโตแล้วนี่เอาวัตถุโตเลยนี่จัดเบิดแล้วนี่ นะครับแต่ว่าเพิ่งที่จัดไปเมื่อเช้านี่นะครับบินเขาพัฒนามาให้นะครับ บินเขาพัฒนาโทรไปเนาะแนวโทรไป แล้ววันนี้หลังจากที่20คู่นี่แล้วพ่อเอาซุ้มนี้มาเติมอีกได้บ้านแอดเอามาเติมอีกก็คือ เดี๋ยวแอดสิติ๊กให้ได้ว่าแอดเอาคู่ไหนไปเติมเนี่ยนะครับผมเติมใส่20คู่นี่20คู่แล้วมาเอานี่อีกอันนี้อีกก็เอา6คู่ตัวนี้95 97 15 17 35 37 6คู่นี่นะครับผมที่แอดเอามาเพิ่มใส่กับ20คู่เป็น25คู่นะครับ เป็นไง นะครับผม มันบ่ได้หน่อยไดนะครับผมเพื่อนเนาะนี่ เขียนไปทั้งหน้านี่ก็ได้ตัวเพิ่มเนาะ95เอาที่เขียนไปก็ได้95 97นะครับผม แล้วก็15นะครับ15 17 15 17แล้วก็35นะครับผม35 37เอาเพื่อนๆมามันหน่อยเฮ้มันหลายนี่ แม่นบ่เลยนี่ อันนี้เลยนี่20นี่อันนี้20คู่แม่นบ่ นี่อันนี้20คู่ นี่20คู่บ่พอเอา6คู่นี่เติมเข้าไปอีกมานี่ เฮ้ย เป็น20คู่แล้ว <laughs> มานี่เพื่อนเอ้ยเนี่ยตีกรอบให้ได้ก็ได้ นี่นะครับเพื่อน นี่ ทั้งหมดเลย ซูมใกล้ๆก็ได้นี่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่เลย นี่เลขล่าง ล่างนะ นี่แหละตัวแอดจัด เลขล่างนี่แอดจัดไป26คู่อันนี้20คู่อันนี้6คู่นะเอามาจากตัวนี้เนาะ6คู่เนาะนี่ถอดมาจากตัวนี้นี่ ถอดมาจากตัวนี้ เอามาใส่นี่นะครับนี่เป็น26คู่ทั้งหมดเลยนี่ จัดไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับนี่ตัวนี้26คู่ แต่ว่าเลขบน15คู่นะครับ15คู่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ นี่จัดไปแล้วตัวนี้นี่นะครับตัวนี้นี่16คู่ไม่15คู่นี่ เลขบนนะครับจัดไปแล้วนี่เขาเขียนเรียงลงมาเงาเลย นะครับผมเขียนอย่างเงาก็ดอกกระเดียวพี่เงาลงไปเงาเลย สิเอามาท่อนใส่กันจังสี่กับบ่มาท่อนเด้เขียนเงาลงมาพี่นะบ่โอ้ย เขียน3แถวก็ได้นี่คือเขาเขียนนี่จังสี่ก็ได้ อันนี้เขียนเงาลงมาพี่มันก็บ่เต็มจอแล้วจะเฮ็ดจังไดเนาะ มันก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่เงาลงมาพี่เงาลงมาเลข15คู่เขียนเงาลงมาเลยพี่เงาลงมาฮอดพี่มาสุดพี่สุดพี่ นะครับนี่ก็คือเลขบนนะครับเขาบินมาให้แล้วแต่ว่าตัวนี้เขายังไม่ทำบินมาให้นะครับ เพราะว่าตัวเลขบนตัวนี้นะครับตัวนี้สื่อมาอันจัดมาตะหลายมือแล้วนะครับอันนี้ไปเมื่อเช้านี้นะครับผมนี่เลขล่างนะครับสำหรับแอด จัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับมืออื่นก็ประกาศผลแล้วนะครับไปจะโมหรือจากะเดี๋ยวก็จังค่อยเต็ดนะครับผมก็ เบิ่งกันแลกกันนะครับผมอย่าไปโยกไก่โมเด้อนะครับช่วยใกล้กันนะครับผมอยู่น้ำกันหลายๆคน มันจังสิเอากันท่านนะครับเวลาเป่าน้ำเป่าในนั่นนี่แน่นะครับผมเนาะ มันสิเอากันท่านเพราะว่าคันอยู่ผู้เดียวอันตรายเด้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็พยายามอยู่นำหมู่หลายๆคนนะครับมันจะได้เบิ่งกันนะ ไปประกาศผลออกมาแล้วเพราะประคามันเป็นล่มเป็นแรงเป็นบ้าเป็นบ่อไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับเนาะ สักล่มสักเงียนไปทั่วทิศทั่วแดนก็จะได้เป่าน้ำเอากันนะครับเนาะมันจังค่อยสิมีผู้ซอยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เตือนกันไว้นะครับผมอันตรายเด้นะครับ อยู่ผู้เดียวอันตรายนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาจะต้องอยู่น้ำหลายๆคนนะครับผมอยู่น้ำเพื่อนอยู่น้ำฝูงนะครับผมจะไปอยู่ผู้เดียวเด้อนะครับมันจะได้เอากันท่านเนาะเอาสำหรับแอดกาเสียมาเล่าโซฟังในเรื่องการที่แอดจัดตัวใดไปแน่นี่เลขล่าง26คู่แอดจัดไปแล้วนะครับสำหรับเลขบน15คู่ก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เด้อ นะครับเพื่อนๆเด้อ นะครับคันซันกะ นะครับอีกอันนึงก็คือนะครับถ้าเฮาสิจับเลขเด่นนะครับผมเพื่อนๆเนาะเลขเด่นของเฮาน่ะมันเด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างนี่ก็คือ ตัวนี้นะครับผมเด่นล่างวิ่งล่างตัวเดียวนี่ในงวดนี้นะครับเพื่อนๆนี่มันบ่หลุดจากเถียในงวดนี้มันเด่นหนึ่งนะครับผมมันเด่นหนึ่งแล้วตัวนี้อีกสูตรหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้มันเด่น7นะครับผมนี่ตัวนี้ก็บ่หลุดจากเถียมาหลุดเทียหนึ่งหลุดในงวดล่าสุดนี่แหละนี่นะครับผมเฮาสิเบิ่งเร็วๆเลยนะครับผมเนาะนี่นะครับงวดนี้มันได้ไปที่เลข7นะครับถ้าเลข1กับเลข7บวกกันแล้วนะครับใส่กันมันบ่เข้าแต้มนะครับก็คือ1 7นะครับผม1กับ7บ่เข้าแต้มแล้วบานที่นี่เลข1นี่มันเด่นไปที่นะครับหลัก10นะครับเลขเด่นเลขอันนี้เลขล่างเนอะแอดบ่ได้เขียนเดี๋ยวแอดสิเขียนมาส่ง โค้งสุดท้ายล่างนะครับผมบ่ได้เขียนล่างนะครับ เขียนตั้งแต่โค้งสุดท้ายซื่อๆเลยบ่รู้เรื่องเลยว่ามันล่างเฮือมันบนนะครับเพิ่นก็ถามมาล่างเฮือบนเนี่ยเพราะว่าบ่ได้เขียนล่างใส่เนาะโอ้ยเนี่ย ลืมไปทั่วทิศทั่วแดนเอาบันที่นี่มันเด่นไปที่หลัก10เนาะเลข1เนาะเลขเด่น1แล้วก็สำหรับเลข7มันเด่นไปที่หลักหน่วยนะครับผมนี่เลข7มันอยู่หลักหน่วยแล้วบานที่1 7มันบ่เข้าแต้มเนาะมันเป็น8แต้มเนาะแต่ว่าขันเด่น1กับเด่น7ถ้า1อยู่หลักหน่วย7อยู่หลัก1อยู่หลัก10 7อยู่หลักหน่วยถ้าเอามาจับใส่แต้มรวมแล้วมันสิมี1อย่างแน่7อย่างแน่เฮาสิมาเขียนเบิ่งเพื่อนๆเนาะสำหรับ เอาสิมาเบิ่งเลข1ก่อน1หลัก10เนาะ1หยังมันที่เข้าแต้มนะครับผม1 0 1แต้มนะครับ1 0นี่1แต้มนะครับผมเลขล่างเนาะแล้วก็1 1 1 2แต้มบ่มี1 2 3แต้มนะครับผม1 3 4แต้ม แล้วก็190แต้ม นะครับผม มันสิมีเท่านี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด4คู่นะครับ1 2 3 4มีอยู่4คู่แล้วบานทะเด่น7นะครับผมทะเด่น7 7อยู่หลักหน่วย7ยังแน่มีแต้ม0 1 3 4นะครับผม7ยังแน่1 7 8แต้ม2 7 9แต้ม3 7 0แต้มก็มี3 7นะครับผม3 7นะครับ0แต้มเนาะ3 8 3 8 1แต้มนะครับผม เอ้ย38บ่ได้มันต้องเขียน4 7 4 7เป็นเท่าไหร่4 7 1แต้มเนาะ4 7 4 7 1 แต้มนะครับผม5 7 2 แต้ม6 7 3 แต้มนะครับผม6 7 3 แต้ม7 7 4 แต้มนะครับผม7 7 4 แต้มนะครับ7 8 5 แต้ม7 9 6 แต้ม7 0 7 แต้มนี่นะครับผมได้ไปอย่างละ4ชุดนะครับผมเพื่อนเนาะนี่ได้4ชุด เลข1นี่ก็ได้4ตัวนะครับ10 12 13 19ถ้าเด่น7 7อยู่หลักหน่วยก็คือ3 7 4 7 6 7 7 7นี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าจับตามแต้มเลขเด่นนะครับผมสิได้เลขไปนี่อย่างละ4ชุดนะครับอย่างละ4ชุดนี่ นะครับนี่สิเป็นแบบนี้เลย สิเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนเนาะนี่เอานะครับเพื่อนๆ นี่สิได้แบบนี้เนาะนี่ ถ้าเขาจับตามแต้มนะครับผม ก็คือกันกับงวดที่ผ่านมานะครับผมงวดวันที่17มกราคมนะครับผมเลขเข้ากันจับให้แบบนี้คือกันเพราะว่าเลขมันเด่นไปที่เลข เก้า เลขเก้าก็เลขหานะครับผมเด่นไปที่เลขเก้าก็เลขหานะครับนี่นะครับอย่างที่เขาจับให้เบิ่งในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับก็คือเด่น5นี่นะครับเลขหามันอยู่หลักหน่วยถ้าลาหาอยู่หลักหน่วยมันมีหาอย่างแน่เข่าแต้มนะครับผมมันมี4แต้มนี่เนาะ8013นี่เนาะนี่มี4แต้มแล้ววันที่นี่เข้าจับมาแล้วเลขมันเด่น5 5ที่หลักหน่วยเอาหลักหน่วยไว้หาเอาหาไว้หลักหน่วยเราจับแต้มมาทั้งหมด10โตนี่0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 6 5 7 5 8 5 9 5มาฮอด ทั้ง10คู่นี่นะครับมันสิเข้าแต้มไปอยู่ที่3 5 5 5 6 5 8 5อันนี้คือเลขเด่น5แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันเด่นเก่านะครับผมเลขเด่นเก่าเนาะเพราะว่าในสูตรหลักของเฮานั่นนะครับผมในสูตรเด่นตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวนั่นมันได้เลขเก่านะครับงวดที่ผ่านมาได้เลขเก่าตัวนี้ถ้าเลขเก่าตัวนี้มามันสิมีเก่าอย่างแน่เก่าอยู่หลัก10นะครับผมก็คือเก่าอยู่หลัก10นี่ครับแล้วบานที่นี่เฮาก็มาจับเอาเลขเก่าไว้หลัก10นะครับเอาเลขเก่าไว้หลัก10แล้วก็จับแต้ม90บ่เข้าแต้มนะ91นี่เข้า0แต้มนะครับ92นี่เข้า1แต้มนะครับ93บ่เข้า94นี่เข้า3แต้ม95บ่เข้า96บ่เข้า97บ่เข้า98บ่เข้า99เข้า8แต้มเนาะครับมันมี8013แล้วมันสิได้เลขแบบนี้นะครับได้3 5 5 5 6 5 8 5แล้วบานนี้เด่นเก้าได้ตัวไหนได้91 92 94นะครับ99แล้วเลขเบิ้ลนี่เฮาตัดนะครับเฮาตัดได้แล้วมันสิเหลืออยู่ทั้งหมด6คู่นี่นะครับเฮาให้ไปแบบนี้ในงวดที่ผ่านมาเนาะนี่นะครับได้6คู่แล้วเลขมันออกไปที่92นะครับ เลข92ตัวนี้นะครับมันก็เข้าไปที่2ตัวล่างตัวนี้นะครับตามที่เฮาจับตัวเด่นตามแต้มนะครับผมนี่ที่เฮาจับให้ในคลิปนั่นนะครับผมที่แรกๆนั่นเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะนี่เฮาเฮ็ดแบบนี้ให้นะครับแล้วก็สำหรับงวดนี้ ถ้าเฮาจับตามแต้มนะครับงวดนี้เนาะถ้าเฮาจับตามแต้มแล้วนะครับเลขมันเด่น1กับ7นะครับแล้วบานที่นี่เลขล่างเด้อนะครับผมตัวนี้เลขล่างเลขล่างบ่ได้เด่นเก้าเด้อครับเด้อบ่ได้เด่นโอ้บ่ได้เด่น4กับ5เด้ บ่ได้เด่นเก้าอันเพื่อนๆว่าเด่นหยังก่อนล่ะเด่นเก้าบ่ฮะ เด่นเก้าเพื่อนๆว่าเด่นเก้าแต่เลขล่างว่าซั่นบ่แม่นเด้อเลขล่างบ่ได้เด่นเก้าเลขบนก็บ่ได้เด่นเก้า <laughs> เลขล่างมันเด่นหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าเลขเด่นหนึ่งเตว่าซั่นโอนเลขเด่นเก้าแต่ว่าซั่นเอาไปจับใส่4กับ5เป็น94 95ว่าซั่นมันบ่แม่นนะครับผมเลขเด่นหนึ่งเนื้อเลขบนงวดก่อนผลยังเด่นเก้างวดนี้มันเด่นหนึ่งนะครับผมนี่เด่น1กับ7นี่7เนี่ยมันหลุดมางวดก่อนแต่งวดนี้ได้7แต่ตัวนี้บ่ทันหลุดเดินยาวมาแล้วนี่เลขหนึ่งนี่นะครับแล้ววันถ้าจับ1หลัก10นี่มันสิมี1หยังไงเขาแต้มนะครับก็ได้มา4คู่นี่10 12 13 19นะครับถ้าเจ็ดเด้เจ็ดอยู่หลักหน่วยนะครับเด่น7นะครับตามสเต็ปที่มันอยู่หลักหน่วยเลข7นะครับแล้วก็เลข1นี่อยู่หลัก10ถ้ามันบ่เข้ากันนี่มันสิมีอีหยังแน่ นะครับเฮาก็มาจับนี่3 7 4 7 6 7 7 7มีเท่านี้นะครับเอาเพื่อนๆฝากไว้นะครับจับแบบนี้มันเข้าได้งวดก่อนนะครับงวดที่ผ่านมามันเข้า92อย่างที่เราได้เบิ่งไปแล้วนะครับเอาก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมเอามื้อนี้ก็มาทักทายว่าแอดได้จัดเลขตัวใดไปแน่ตามที่ได้แจ้งไปแล้วนั่นนะครับเพื่อนๆเนาะเอาว่าแอดได้ซื้อตัวใดแน่จัดตัวใดแน่นะครับนี่นะครับเฮาจัดตัวนี้ไปชุดนี้26คู่เลขล่างนะครับผมสำหรับเลขบนนะครับผมสำหรับเลขบนเนาะเฮาก็จัดไป15คู่นะครับผมในชุดนี้เนาะ15คู่ชุดนี้ นะครับผมนี่อันนี้แอดได้จัดไปตามนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีอยู่ดีมีแห้งนะครับผมเอา ตามที่เลขล่างเอาเขาจัดให้ไปแบบนี้เพื่อนๆก็น่าสนใจอยู่นะครับมันมี8คู่เท่านี้จัดไปเลยก็ได้นะครับผมเอาแบบนี้เลยก็ได้เพราะว่าเฮาตัดตามแต้มนี่มันมักสิเข่านะครับผมงวดก้อนนั่นก็เข่าตามแต้มนะครับแต่ขั้นเต่าตามสูตรนี่เลข2มันไปอยู่หลัก10นะครับผมมันไปอยู่หลัก10เลข2มันเลยเป็น29ซะเด้บาดนี้เลขมันออก92มันก็เอื่อยนะครับผมเฮาบ่ได้กลับเนาะผู้เพิ่นกลับมันก็ได้อยู่แล้วนะครับผมเนาะเอานี่เอาตามนี้รถนะครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาแอดลาไปเพียงซ้ำนี้สวัสดีครับ